สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนสระลดรูปเหมือนเดิมวันนี้ก็จะเป็นสระเอะนะคะ อ่ะเรามาเรียนกันเลยค่ะ อันนี้รูปอะไรคะ
เจ็ดค่ะ
7นะคะเวลาสะกดก็เป็น
จอเอดอเจ็ดค่ะ
แต่เราจะลดรูปเป็นไม้ไต่คูด้านบนก็จะอ่านว่า
เจ็ดค่ะ
เจ็ดนะคะ ต่อมา เช็ด รูปเช็ดพื้นนะคะเช็ดโต๊ะเราก็จะเริ่มคำว่า
ชอ
ชอ
เอดอเช็ด
อ่านว่าอะไรคะคำนี้
เช็ดค่ะ
อ่านว่าเช็ด อันนี้รูปอะไร รูปอะไรคะเข็ม
รูปเข็มค่ะ ขอเอ มอเข็มค่ะ
เราก็จะลดรูปอ่านว่าอะไรคะคำนี้
เข็มค่ะ
อ่านว่าเข็มนะคะ